คนวันจันทร์นะคะ การงานดีมาก หลังจากที่อยู่ในเมฆหมอกมาหลายสัปดาห์ การงานคลี่คลาย ปัญหาบุคคลเริ่มหายจากชีวิต หรือเราเองก็ตัดสินใจเดินจากมาค่ะ การงานก็เลยเหมือนเริ่มต้นใหม่นะคะ แต่ไม่เริ่มต้นใหม่เสียทีเดียว มันก็คือยังทำงานอยู่ แต่เริ่มหายความอึดอัดคับข้องกับบุคคลที่รายล้อมนะจ๊ะ สำหรับคนที่ทำงานประจำนะ ตกอยู่ในสภาวะสบายอกสบายใจนะคะ ในเรื่อง คับใจอยู่ยากหายไปละ ตอนนี้สบายๆนะ มีกลับมามีเรี่ยวแรงที่จะสร้างงานใหม่นะคะ สำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือค้าขายนะคะ ขณะนี้กำลังอยู่ในช่วงจังหวะเวลาคัดสรรนะคะ สินค้าใหม่ๆที่จะเข้ามา ก็ใช้ใจดูให้ดี แล้วก็ดูสภาวะเศรษฐกิจบ้านเมืองยุคนี้ด้วยว่าเขาต้องการอะไรนะคะ คนที่ทำงานตลาดออนไลน์นะคะ ก็ยังขายได้เรื่อยๆนะคะ คนที่ค้าขายตลาดนัด ถ้าจะเจอปัญหาอุปสรรคก็คือเรื่องราวของพายุฝนเท่านั้นเองนะคะ ยังทรงๆอยู่ การงานยังโอเคอยู่นะคะ ไม่ใช่จังหวะเปลี่ยนงาน แต่เป็นจังหวะอยู่ในงานตัวเนี้ยต่อไปก่อนนะคะ เอาละค่ะ มาดูเรื่องการเงิน การเงินไม่สู้ดีค่ะ จะเกิดปัญหานะคะ ในการจะใช้อันนี้ดีหรือจะใช้อันนั้นดี ตีกับตัวเองในสมองนะคะ แล้วของที่จะใช้นั้นหรือสิ่งที่จำเป็นต้องไปจ่ายนั้นน่ะ มันดันสำคัญพอๆกัน แต่เงินที่มีอยู่มันจำกัด มันก็เลยตีกันในสมองว่าตกลงจะจ่ายอะไรก่อนดีนะคะ ชีวิตคนเรานะ เขาให้จัดการอย่างนี้ เวลาเราเจอกับปัญหาประเภท หันไปแล้วไม่รู้จะแก้ไงนะคะ มีวิธีการคือ 1 ให้เขียนลำดับความสัมพันธ์ของคำว่าด่วนนะคะ ด่วนกับสำคัญ ถ้าด่วนกับสำคัญอยู่ในตัวเดียวกัน แปลว่าจำเป็นต้องเลือกมันก่อน แต่ถ้าด่วนแล้วไม่สำคัญเอาวางไว้ก่อน แต่ถ้าบอกว่าไม่ด่วนไม่สำคัญ แปลว่าอันสุดท้ายนะคะ ฟังมาอีกครั้ง ถ้ากรณีเราเจอปัญหาที่เราแก้ไม่ตกว่าจะทำสิ่งใดก่อน หรือจะจับจ่ายใช้สอยอะไรก่อนนะคะ อาจารย์มีคำแนะนำค่ะ มีคำสองคำที่ให้คุณนำไปคิดนะคะ คือคำว่าด่วนกับสำคัญ ถ้าด่วนกับสำคัญมาอยู่ด้วยกัน แปลว่าอันนั้นแหละทำก่อน แต่ถ้าบอกว่าไม่ด่วนไม่สำคัญทำที่หลัง ด่วนไม่สำคัญ ทำยังไงก็วางไว้ลำดับ2 และคำว่าไม่ด่วนกับสำคัญลำดับ3ค่ะนะคะ เนี่ยแหละค่ะ จะทำให้คุณตัดสินใจได้ว่าเราจะใช้จ่ายกับเงินตรงไหนก่อนดีนะคะ นี่คือปัญหาเรื่องการเงินและแนะแนวทางการหาทางออกสไตล์อาจารย์กันค่ะ ต่อไปนะคะ มาดูเรื่องความรักความสัมพันธ์ ความรักความสัมพันธ์ของคนวันจันทร์นะคะยังอยู่ในสถานะการที่มั่นคงนะคะใคร ที่อยู่ในความโสดก็ยังคงมั่นคงกับการเกาะความโสดอย่างถาวรอีกสักระยะหนึ่งไม่ใช่ช่วงจังหวะเวลานะคะที่มีใครรู้ใจเข้ามานะคะช่วงนี้เป็นช่วงอยู่กับตัวเองค่ะรักตัวเองนะคะดูแลเรื่องการงานไปก่อนนะคะและก็ถ้าเป็นคนที่แต่งงานแล้วนะคะมีครอบครัวมีความสัมพันธ์คู่ครองคนรักนะคะหากเป็นคนสูงวัยกว่าอายุ10ปีบวกให้ระมัดระวังเกี่ยวกับอุบัติเหตุแข้งขานะคะห้ามล้มโดยเด็ดขาดนะคะคุณจะอยู่ในภาวะต้องดูแลคน คู่ครองที่เจ็บป่วยนะคะและก็อีกเรื่องนึงนะคะสำหรับคนที่ มองเกี่ยวกับว่าเป็นคนโสดเนี่ยมันจะมีข่าวนะคะเกี่ยวกับคนที่อายุมากกว่ามาสนใจอาจารย์จะบอกก่อนว่ายังไม่ใช่จังหวะค่ะนะคะยังไม่ใช่จังหวะค่ะเพราะฉะนั้นอันนี้คือความรักความสัมพันธ์ของคนวันจันทร์นะคะก็ดูไปตามสถานการณ์เว้นจังหวะระยะเวลาก่อนนะคะยังไม่